อันนั้น
หืม
อืม
ผูกแล้วค่ะ
หมดแล้วมือ
อ่ะผูกแล้วค่ะ
อันนี้อะไรสปาย
กระปายจ้ะ
อันนี้น้องปันปัน
ปันปัน
อันนี้ปันปัน
หนูชื่อปันปัน
อันนี้สปายจ้า
อืมถ่ายรูปไว้ให้เขาว่า
วันนี้มาเที่ยวบ้านลุง
ไอ้มิวนะอัดคลิปก่อน
วันนี้มาเที่ยวบ้านลุงหนูจะเดินทางกลับแล้วจ้า
มาแน่ลูกหลาน
ฮะ
ลูกหลานเป็นแฝด
หนูไม่อยู่กับลุงเหรอ ฮะ หนูอยู่กับลุงไม่อยู่กับลุงเหรอ
ผมก็งอนม่อนหนึ่งจริง
ฮะ ปันปันไม่อยู่กับลุงเหรอ
เลี้ยงไม่ซอยกันซ้ำใหญ่เขาใหญ่
อ่ะอ่ะ
ฮะ
ดอกอ่ะ
อันนี้ปายปายหนูชื่อปายปายโอ้ยอหย่างอีก อันนี้ปันแม่จะรุดเมื่อแล้ว
นี่ไงได้แล้ว
เอาภาพนิ่งอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
ปันปัน
อันนี้ ปันอันนี้
อันนั้นจะไป
อันนี้สปาย อันนี้น้อง
ถ่ายภาพนิ่งได้ยัง
น้องปันปันอ่านี่ไง
ภาพนิ่งด้วยภาพนิ่งภาพนิ่ง
นี่กูรู้ว่า
โอ้
อย่าให้เด้อมันเด้อ
เบิ้งแฝดไอ้มิวเบิ้งแฝด
โอ้
แต่ที่ไหนอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ ฮะ
คุณ อืม
โอ้โห
มามายายผูกแขนอีหลายยายให้เด้อ
เอาผูกแขนก่อน ผูกแขน
เออได้น้ำกันตัว
อืม
ผู้นั่นได้แล้ว อีนั่นก็ให้เงินแล้วมา
จ้าทุจ้าเร็ว ทุจ้า
อีหลายใหญ่เป็นสาวเด้อ ไปเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ
จ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเป็นไข้เลือดเป็นไข้ยาก อยู่ดีไม่แห้ง เกิดขึ้นมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง เออ
มือฟัง
อืม อีหลาไปเป็นครูเป็นแพทย์เอาเงินฟ้าผาดบาเด้อเป็นนายใหญ่
อื
นั่งอยู่บัลลังก์เด้อ
ม
เมียเด้อ
อืม จ้า
อันนั้น
หืม
อืม
ผูกแล้วค่ะ
หมดแล้วมือ
อ่ะผูกแล้วค่ะ
อันนี้อะไรสปาย
กระปายจ้ะ
อันนี้น้องปันปัน
ปันปัน
อันนี้ปันปัน
หนูชื่อปันปัน
อันนี้สปายจ้า
อืมถ่ายรูปไว้ให้เขาว่า
วันนี้มาเที่ยวบ้านลุง
ไอ้มิวนะอัดคลิปก่อน
วันนี้มาเที่ยวบ้านลุงหนูจะเดินทางกลับแล้วจ้า
มาแน่ลูกหลาน
ฮะ
ลูกหลานเป็นแฝด
หนูไม่อยู่กับลุงเหรอ ฮะ หนูอยู่กับลุงไม่อยู่กับลุงเหรอ
ผมก็งอนม่อนหนึ่งจริง
ฮะ ปันปันไม่อยู่กับลุงเหรอ
เลี้ยงไม่ซอยกันซ้ำใหญ่ เขาใหญ่
อ่ะอ่ะ
ฮะ
ดอกอ่ะ
อันนี้ปายปายหนูชื่อปายปายโอ้ยอหย่างอีก อันนี้ปันปัน
ก็บอกได้แม่
ปันปันหันหน้าดูกล้องเร็ว
ไป
เนี่ยหากันอีกเด้อ
ไปบ่แน่นี่ไปหาแม่มันนั่นบ่ยายจะไปกรุงเทพเด้ ไปบ่
ครับ
เอาไปว่าสิไป
น่าสร้างเจ้าบ่ต้องเมื่อโยมข่อยเดี๋ยวพาลงเมื่อ
เรามีธุระ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง เออ เออ
ไปสิครับรถ
เนี่ย
ฮะ เอาหนูจะกลับเหรอนี้ไง หนูจะไปจุดพลุที่ไหนอ่ะไม่อยู่กับลุง
บ้านเราเอาดิเอากับลุง
เอาไปจุดไป
ให้มันอยู่เนี่ยบอกมึงไอ้เบี้ย
เอา
ไปบอกยาย
ส่งเลย
หนูไปจุดนู่น
ไปบอกยายยังไปบอกยายปะ
ไปบอกยายนู่นก่อน บอกยายนู่นไปไปเร็วๆ ไป
กลับบ้านสิ
ไปบอกยายก่อน
บอกยายสิ
หนูจะกลับแล้ว
สวัสดีค่ะหนูจะกลับแล้วนะบอกยายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
อีหลาเมียเด้อ
ฮะ
ค่ะก่อน
เด้อ คอยเมียเด้อ
สวัสดีค่ะ
อืมไป อยู่ดีมีแห้งเด้อ อย่าเป็นหวัดเป็นไข้อย่าเป็นไอ
เหรอ
ไป
เป็นหาก
เอ้ย
อืม
กินเบิดแล้วบ่นี่
อยู่ดีมีแห้งไป
ไปบอกเน่ๆด้วยหนุนเห็นไหมเน่ๆหนุน เออหนุนเน่ๆอยู่นู่น เออ เน่ๆอยู่นู่น
นี่เดเน่เน่จะเอาโน่นโน่นอยู่เน่เน่บ๊ายบายเร็วๆนันเด่นเน่เน่ย่างน้ำกรด บายเน่เน่
เอาเจ้ายูมข่อยก่อนจังลงเมื่อน้ำกันเจ้าบ้าบ่ได้นี่ เออ ไปขึ้นรถ
เอออยู่กับน้าไม่ต้องไปอยู่กับน้าอยู่กับน้าดีกว่า
ไปไปจุด จุดพลุให้เขาด้วย
เออครับป้า
นู่นไป
จะไปขึ้นมาพี่
เดี๋ยวน้าให้ขึ้นไปก่อน
บายบายด้วย
บายบายบายครับ บายบาย
ไปจุดที่บ้านเราไป
ตรงเมื่อ
โอ้หันดากมาหากันเลย
ไป
บอกลุงนะเมาแล้วไม่ต้องกลับนะบาง
บายบายด้วยสไปบายบายจุ๊บจุ๊บด้วยบายบาย บายบายก่อนบายบาย เร็วๆ บายบายเร็วๆบายบายก่อน
สวัสดีครับ
เร็วๆเดี๋ยวลุงจะจุดพลุด้วยนี่
สวัสดีครับ
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
ไปเลยไป
เร็วๆเดี๋ยว
ไป บาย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 ไป กลับไปก่อนกลับไปก่อนลุงไป